อันนี้แม่มาถ่ายทางฝั่งที่ว่าเขากำลังปรับที่นะ นี่คือถนนเห็นไหม นี่คือถนน ถนนมาจากบ้านสี่แยกบ้านดับนองเห็นปะ แล้วก็อันนี้คือที่ของปิ่น ที่แม่จะยกให้ปิ่น5 ไร่ เนี่ย5 ไร่ เนี่ยเขาขอปลูก เนี่ย ที่เนี่ย ส่วนที่แม่ซื้อข้างหลังก็คือตรงนี้ ข้างหลังเนี่ยข้างหลัง นี่ไง เนี่ยอันนี้คือของหนันมี เนี่ย ของหนันมี แม่ให้ดูนะนี่คือที่ของเรา ที่ตะวันออกเนี่ย10 กว่าไร่ของป่าน เนี่ยของเราเห็นปะ เนี่ยเขากำลังปรับที่อยู่ เห็นไหม แม่ครูมาแล้ว นี่ไงนี่คือที่ของเราเห็นไหม เนี่ยตอนนี้เราจะเอาไม้ไผ่ตรงนี้ออกหมดเลยเนี่ย ไม้ไผ่ เนี่ยเห็นไหมถนนปุ๊บ ใช่ไหม อันนี้คือที่เขาจัดสรร นี่รถพ่อ เขาจัดสรร ผู้ช่วย เนี่ยเห็นปะมันเป็นถนนเข้าไป เห็นปะเนี่ย แล้วข้างหลังเนี่ยฮะข้างหลังที่หนันมีเนี่ย เป็นที่ของเรา อยู่ข้างหลังเนี่ย นี่คือบ้านที่เขาซื้อเนี่ยไหม200 ตารางวา1.2 ล้าน เนี่ยเขากำลังสร้างบ้านอยู่เห็นปะ เนี่ย ให้ดูนะเนี่ย ดูนะเนี่ยเขาสร้างอยู่ นี่คือที่เราซื้อที่ของยายเอ้ยอยู่ข้างหลังเนี่ยเห็นไหม ข้างหลังที่หนานมีเนี่ยเห็นไหม เนี่ยระหว่างเสาไฟฟ้าต้นไกลๆนั่นน่ะนะ เห็นปะ เห็นไหมเป็นที่ ตรงนั้นมันอยู่ข้างหลังที่ของหนานมีเนี่ย1 ไร่ เห็นไหมข้างหลังเห็นไหม ที่ข้างหลังนะเนี่ยข้างหลังที่ของหนานมีเห็นปะ เนี่ยข้างหลังนั้นเป็นที่เรา นี่คือเขาสร้างบ้านเห็นปะ เนี่ยเขาซื้อล้าน200 ตารางวาล้านกว่าเนี่ย นี่คือที่ของเราใช่ไหมที่นา อันนี้คือที่พี่เจนที่จะมาปลูก นี่คือที่นาเห็นไหมอันนี้คือ160 ตารางวาที่เราจะขายเนี่ยเห็นไหม เขากำลัง ปรับที่อยู่เนี่ยแบบ เนี่ยน้าชัยทำนาแค่เนี้ยน้าชัยทำนาถึงแค่เนี้ย เนี่ยน้าชัยทำนาถึงแค่เนี้ย เนี่ยเห็นปะ แมคโคร เนี่ยพ่อยืนอยู่ ตรงเนี้ย บ้านหลังเนี้ย บ้านหลังเนี้ย เขาขาย ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม นี่คือเครื่องแล้วเนี่ยไหมมีถนน เนี่ย เนี่ยเขาตัดโขเห็นไหม เนี่ย ที่ตรงเนี้ยเนี่ยที่ตรงเนี้ยมัน100 กว่าตารางวา เนี่ย ต้นไผ่เนี่ยต้องเอาออก เนี่ยเห็นปะ เนี่ย ส่วนตรงเนี้ยนะ นี่ที่ของเราใช่ปะ เนี่ยนี่ที่ของเราที่เราจะขายเนี่ย กำลังปรับเนี่ย160ตารางวา แม่ว่าจะขายล้านหนึ่ง ส่วนตรงเนี้ยเขาซื้อไปไร่1.2 ล้านเห็นไหม ประมาณครึ่งไร่ ประมาณครึ่ง ฮะ บาจ้าสัน เอาไอ้นั่นออกป่าไผ่ อ๋อ นี่กำลังถมมานี่กะ
ผมว่าแล้วค่ะ
เนี่ย
ป่านะผมว่าแล้วค่ะ
อันนี้กี่ มาถึงสองมาถึงให้กะ
ถึงอ่ะงานเดียวก็ผูกรถจะเข้าถูกแล้วหรอก
งานกว่า
งานว่างาน
ล้านสองนะให้เนี่ย สาม มาถึง ตารางวาละ3,000เนี่ยมันขายอ่ะ บ้านนี้ขาย อันนี้ว่าจะขายเหมือนกัน100กว่าตารางวา ฮะ เจ้า อ๋อเนี่ยเปิ้นแปลงเนี่ย เนี่ย เขาทำถนนเนี่ย อ๋อเขาทำทางเข้า เนี่ยคิน เนี่ยที่เราที่จะขายใช่ไหม เนี่ยที่เราจะขาย เนี่ย แต่ตรงนั้นนะเขาก็จะถมขายเหมือนกันเห็นไหม เนี่ย